ฮะอยู่กับผมเองครับผมซาโตะนะฮะอ่าวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้นะฮะที่จะมาลงดันนะครับผมเออแบบเจ้าซาโลเกะนะฮะ
เออ ก็ กราบสวัสดีนะ ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่
ชายโตเองนะครับผม
กันใน เออ ลืมไป โอ้ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ ก็อยู่ ก็อยู่กับผมเองสโลเกะเกมมิ่ง เออ จากคลิปที่แล้วที่ลง Dungeon Quest นะ ซึ่งแน่นอน คลิปที่
นี่ ลงคลิปไปยัง Dungeon Quest อะ
แน่นอน คลิปที่แล้วกูยังไม่ได้ตัดต่อ
ไอ้ควาย
คิดว่าถ้าทำคลิปนี้เสร็จก็จะตัดต่อคลิป Dungeon Quest แล้วก็ลงเลย ลงวันนี้ ลงสองคลิปนี้พร้อมกันเนี่ยแหละ
ความจริงลง Dungeon Quest ก่อนคลิปนี้นะ
เออเอาเดี๋ยวแป๊บนึง กูยัง
โอเค ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย
กูยังไม่ได้ปิดเพลง ปิดเพลง shut up
ไม่จำเป็น
เฮ้ย แต่สำหรับหนูมันจำเป็นนะ โอเค
โอเคไปเราจะไปลงดันกับเจ้าซาโลเกะนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตช่องนะครับผมก็คืออยู่กับน้องซาซาโลนะครับผมเอา
วันนี้เราจะมาลงดันกันนะ สโลเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะซาโตะ โอเค
ซาโตะพ่อมึงกู กูเป็นพี่มึง
ก็ผ้าเดียวกัน ฮะไอ้สัตว์
โอเค ไปเลย
นั่น โอ้
<laughs> ไอชิบหาย
กะลาสี
มา อันนี้คือ
กะลาสี
ตะกี้มันเอ้ยตะกี้เพิ่งมีปัญหากับกะลาสี
ขอให้เดินทางอยู่
เอาชิบหายเอ้ย
ในสวัสดิภาพ ถอก
เอ้ยเอ้ย นี่มันสวัสดิภาพ สวัสดิภาพที่แท้จริง <laughs> สวัสดิภาพที่แท้จริง
ไอ้หำ
เออ สวัสดิภาพที่แท้จริงนะ
โอ้
เดี๋ยวไหนเรือเราเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เดินทางเดินทาง
รอดแล้ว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 
รอดแล้วไปกันเลยนะฮะไปที่เกาะลงดันนะครับผมก็จะลงกันแค่สองคนนะฮะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นหนูไปแล้วเด้อ
ไปไหน
บินไปแล้ว
แล้วมึงจะซื้อเรือดำเหี้ยอะไรในทางทางที่มึงบินได้
เอาก็เห็นเห็นว่า คือตายหลายรอบไง
ไอ้ไก่
เห็นว่าตายหลายรอบเลยซื้อเรือแล้วไม่คิดว่าจะซื้อเรือด้วยอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเรือมันซ้อนทับอ่ะ
ควายเอ้ย
ก็คิดว่าจะนั่งเรือไปไง
โอ้ยไอ้ชี้คลิปกูเสียอีกแล้วคำหยาบเยอะไป
โอ้ย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวตอนตัดต่อแล้วค่อยลบ ลบคำเหล่านั้นออกก็ได้
ไม่
มันเป็นไปได้
ไม่
แต่บอกมันเป็นไปไม่ได้
ไม่กูไม่อยากทำ
อืม
เดี๋ยวกูจะต่อเยอะไป
แบบตูด
คนทำเขาขี้เกียจ
<laughs> คนทำขี้เกียจแต่คนดูชอบ
ควยถอกไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เดี๋ยวตะกี้พูดไปแล้วสองคำ
เออคลิปนี้คลิปเสียไงกูจะได้ลบแต่กูก็ทำใหม่
เออ ก็หลังจากที่เดินทางมาอย่างยาวนานนะ ก็
ยาวนาน เรือกูยาวนานกว่า
ก็เราก็มาถึงเกาะดันเรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้เราอยู่กับน้องไวท์
เออ เนี่ยคือเกาะเขา remodel ใหม่หมดเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะ ถ้าถามว่าจุดลงดันตอน
เกาะโกโก้โลเซียมนะครับผม เออ ไปที่เกาะโกโก้โลเซียมนะทุย
ตอนแรกให้ คือ โอ้ โอ้ ไอสัตว์หาเรื่องคลิปเสีย
คลิปกูเสียแล้วกูแม่ง <laughs> ลบใหม่อือ
แล้วก็แล้วหลังจากนี้นะ ตอนแรกอ่ะ มันอยู่ด้านหลัง
สาม
นะ
สองหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว
ชวบชวบเอ้า โอ้จะแฮปสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับซาโตะนะฮะ <coughs>
ก็ในวันนี้
พี่โอครับแบบแบบแบบ
โอเค โอเคนะ
นะครับผมก็นะฮะ
เราได้เฮ้ยเรามาถึงเกาะดันเรียบร้อย
เราก็จะมาเล่นเกม
ส่วน
King Legacy นะครับผมก็จะมาลงดันนะครับแบกน้องชายนะครับผมซาโลเกะเกมมิ่งนั่นเองนะครับผม
ส่วนปัจจุบันมันจะอยู่ตรงประตูตรงนี้เลย เกาะดัน แล้วก็จะเข้าไปถึง แล้วก็จะได้ยินแฟตแมนพูดว่า คุณคิดว่าคุณแข็งแข็งแกร่งก็ไปเลย ถ้าเราตอบตกลงมันก็จะหัวเราะ หัวเราะเยาะใส่เราอี
<laughs>
หัวเราะเยาะใส่ตัว
ก็คือคุณ เออคุณคิดว่าคุณแข็งแกร่งก็ไปเลย <laughs> หน้าตบหัวแตกที่ไหนเลย
เยอะ
<laughs>
อินฟอร์โนพิล
เมื่อกี้ภาพมันไม่โหลด ตอนนี้เราจะใช้ดาบ เอ็กมัดในการ
ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันซูซุย
เอ็นมา
อ๋อ เอ็นมะ คิดว่าซูซุย
อันนี้นะครับผมเอ็กมัสนะครับผม นะครับผมจะใช้ เอ็กมัสในการลงดันนะฮะ ก็จะเป็นดาบที่ มีประสิทธิภาพดีมากแล้วครับผม
และผล และผล snowman
และผลสโนว์ครับผมผลสโนว์
ตอนแรกคิดว่า
เอ้า
ตอนแรกคิดว่าผล snowman ผล snowman ของโอลาฟ
ก็คือว่ามัน teleport fail นะเลยเริ่มมาใหม่
โอ้ ไหลโอ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกาะ เริ่มแรก โอเคเข้าใจเนาะบีบี
ไม่อ่ะ เฮ้ยเฟรมเราต้องขับเรือไปแบบ เป็นแบบโจรสลัด
ในระหว่างนี้ก็โดนโกงอย่างอัตโนมัติเลยนะ
เปิดหาที่หลัง
ไม่นะ โอเคตะกี้เพิ่งไปหาเรื่องกับเด็กแว้นหน้าปากซอยนะ
ใคร ไหนไหน
น่ะ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ไอ้บอย
อยากวัด
ไม่ใช่หรือเปล่า
ไหนวะ เจ็บจี๊ด อ่าเจ็บจี๊ด ไม่ได้ทำอะไรนะโว้ยกูเป็นคนพื้นฐานมาแถวนี้มึงก็ ทำไมมึงกลัวรถกูนี่ ทำไมว่ากูอะ เอ็งไม่แค่ไหนมึงรู้ว่าไง มึงรู้ว่าไง มันไม่แค่ไหนมึงรู้ไหม ไอ้โง่ รู้ไหมว่ากูเป็นมิตรแค่ไหน ถ้ากูใช้ดาบเอ็กซ์มากเมื่อไหร่มึงโดนกูกระแทกตูดเมื่อนั้นน่ะ
ไปแล้วเด้อ
โอเค
อืมดอดีดอดี เราก็จะตัดอีกให้เราก็จะเล่นคลิปเร็วอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะไปถึงจุดดัน
ไดโนยี่
ไดโนนี่ นี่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  นี่นี่นี่
ตอนนี้เราก็จะทำการออกมาจากเขต safe zone ฮะแล้วเราก็จะใช้ดาบคู่ใจของเรานะครับเอ็กซ์มาในการปราบพวกเขานะครับมากูให้มึงหมดทั้งเซิร์ฟเลยกูอยากโดนเซิร์ฟนะครับ
สรุปหัวข้อหัวข้อใน King Legacy ในวันนี้เรายังหาหัวข้อไม่ได้เลยชาวดับ
หัวข้อโดนเซิร์ฟ gaming นะครับผมยัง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 
โอ้โห โอ้โหเรายังคิดหัวข้อไม่ได้เลย หัวข้อสุดบรรเจิดนั่นก็คือมาลงดันทั้งที่ไม่ได้ลงดันจริงๆ
เอาละ โอ้ยไอ้เชี่ยกิ๊บกูเสียอ๋อยังยังยัง
มาถึง มาถึงเกาะแห่งสงครามเกาะแห่งสงครามที่ไม่มีสงครามเกิดขึ้นเลย
พ่อมึงตาย
โอ้คลิปกูเสีย
โอ้ย มึงดู
นี่เป็นไง ไฟทั้งที่รอบตัวแม่งไม่มีไฟเลย
จำกังอีมาเลย โอเคเดี๋ยวนะ
บอม
กับฉันจะนายทนดี จะมอบไอไออุ่นกาย
อ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนะครับสโตะวันนี้นะฮะเราก็จะมาลงดันนะครับแบกเด็กนะครับผมก็คือไอเด็กกระโปงเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะไป
เออ เฮ้ย แล้วคนนี้คือคือ boyfriend boyfriend บอส boyfriend
เรื่องก๊อตกระจอก คอมโบไม่เป็นนะสิให้ผมสอนก็
และถ้า
ทำไมหนีไปตอนกูพูดไม่จบ ย่า ดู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 
เราจะบอกตรงนี้เลยว่าเราเล่นในมือถือ
สามสองหนึ่ง
โอเคถือว่าอัดคลิปงานเอาเรื่อง
เดี๋ยวกูหยุดคลิปอัดใหม่ดีกว่า
อ้าวเฮีย
เป็นหนึ่งทดสอบ
ต้องการรู้
อ่า สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับซาโตะลง
เริ่ม
เซิร์ฟเวอร์อย่างน่าสงสารเฮ้ยทำไมมันตีแรงจังวะ
อาจจะเพราะยังไม่ได้เปิดให้สังเกต
เปิดอะ
เออมันตายละ
เดี๋ยว แรงแรง ทำไมผมไม่ กวนตีนแหละ วันนี้ก็จะมาลงดันนะครับผมกับเด็กนะครับผมอ่า
บึ้ม
วันนี้จะมาลงดันนะครับผม
ชิโกคาตาโม อากุสกาเกสเกน
อ่า ที่สาม
เอสเนกัสเกเทนแมน
ก็คือเราจะแบบ
ด็อกมูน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 ด็อกด็อกด็อก
ลงไปโดยไม่ตัดอะไร
บูม
เออ
ชิโกคากา
แล้วก็ลงจากฝั่งนะฮะ
เกสเกสเกเวไอ
อ่านั้นภาพเร็วเลย
เจส
go
โอเคถ้างั้นมาภาพเร็ว go
<laughs> กูได้เพชร
สนุกก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าภาพเร็วเราจะไม่มีเพลงเพื่อประกอบภาพเร็วเลย
ไม่มี
คือไว้ปลากรอบ ปลากรอบ โอ้โอ้โอ้ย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 เจ็บจริง สั่น
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่ายกอย่างนั้นดิสัตว์
เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ทำไมกูเกาะลงวะ
เวิร์บ
ไอ้เหี้ยตอนแรกแม่ง
อินฟอโนพิล่า
เลือดกู สี่หมื่นแต่ทำไมแม่งมอนมันตีแรงขึ้นเหรอ
น่าจะตีแรงคูณสองเพื่อที่ ซึ่งแน่นอนว่า Dino X Life นั้นไม่อยากให้เราลงดันเพราะคิดว่าพวกเรานั้นโหดแล้ว ทั้งที่มันไอ้ทั้งที่ Dino X Life นั้นไม่
เนี่ยแม่งยิงเข้าทีละสี่ร้อยกว่าตอนแรกแม่งยิงเข้าทีละห้าสิบกว่าๆนู่น
ไอ้ทั้งที่ Dino X Life นั้นไม่รู้เลยว่าพวกเด็กกระโปรงที่มาลงดัน พวกเด็กกระโปรงที่มาลงดันนั้นพวกเขานะ น่าสงสารมาก อันนี้พูดเล่นนะพูดเล่น
ยากขึ้น
วันนี้จะนานนิดนึงนะ ว้า เอาคิดว่าบินสูงแล้ว ไงเป็นเงี้ย
ตายแล้วเหรอ
ไม่ เนี่ย
<laughs> กูไม่อยากเอาไปล่าติสโก้
เนี่ยคิดว่ามันบินสูงแล้วอะ แล้วดูความสูงดิ ไม่ค่อยต่างอะไรกันเลย บุ้ม บูมได้เพชร นมนมมิซูสุ่มได้เลยอะ ถ้าใคร อันนี้ใช้ ทุกครั้งได้แรงทุกครั้ง ใช้ได้แรงทุกครั้งเลย
หรอ
สูตรสูตรที่หนูใช้อะแต่
เดี๋ยวถ้ามึงใช้สูตรแล้วจะเกลือกูจะหัวเราะให้มึงฟันหลุดเลย
ไม่ เดี๋ยว ไม่ใช่หัวเราะจนฟันหลุดอะ พี่พี่พี่ขอกินลูกอมหน่อยไปซื้อมาให้หน่อย
กูปรับคูณแปดแม่งนี่กูปรับคูณ
เฮ้ย กินไม่ได้ โอ้ยกินไม่ได้เดี๋ยวฟันร่วง โอ้โหพี่ขี้งกอ่ะก็บอกแล้วไว้เดี๋ยวฟันร่วงโดนต่อยฟันร่วงอ่ะ
เห็นไหม
ฟันฟันร่วงจริงๆด้วย ว้าว้าว้า ว้าจะตายห่า
ใครมาขอพี่เป็นขนมฟันร่วงทุกคนนะจ๊ะ
เออ เออพี่อยากกินขนมอ่ะ อยากกินขนมอ่ะพี่
บอสตีเบาแต่มอนเปิดตีแรง
พี่อยากกินขนมอ่ะพี่ กินไม่ได้ไม่อยากกินลูกอมอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวฟันร่วง โอ้พี่ขี้งกอ่ะ
เกมใครจะ ใครจะ
ตะกี้มันเกือบกลายเป็น ตะกี้แม่งโอ้เกือบกลายเป็นภาพดิสโก้
ถ้าไปว่าดิสโก้กูใจมึงออกแมป
มึงนี่ฉลาดจังเนาะเฮีย เฮีย ง่ายๆคือมันสามารถกลายเป็นภาพดิสโก้ได้แล้วหนูสามารถทำได้ด้วย เพียงแค่คุณคลิก skill แล้วก็ใช้ skill ใช้ skill Overlord ใช้ skill Overlord
โอ้โห ตีแรงเกิน
แม่งฟลุส
เกมน่าจะบั๊ก
ฟลุส โต
เกมน่าจะบั๊ก ตีแรงที่หาย ตอนแรกแม่งตีแค่ ไม่เข้า
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตอนนี้กลายเป็นขาแบบเนี้ย ขาหายตอนบินอ่ะ
โอ้โอ้ กูไม่เคยตายในตอนลงดัน เสือกตาย ตอนกูอัดคลิป
อ้าวตาย
เกมแม่งเสือกบั๊ก
เสือกตาย
เกมแม่งบั๊ก
ตาย คราวนี้ตายของจริงเอาเกมแม่งบั๊ก
เนี่ยมึงดูเนี่ยตอนมันตี
เกมบั๊กจริงๆ
เกมแม่งบั๊
ทำ
เอ้า ตายสองรอบแล้วไง
เออครั้งแรกโดนเบลามี่ฆ่าตาย ครั้งแรกโดนเบลามี่ฆ่าตาย
เนี่ยเห็นไหม บั๊กเกิน เกมอ่ะ กูตกลงไปแม่งโดนฟันตั้งหลายทีแม่งเสือกไม่ตายแล้วตอนที่กูมาอัดคลิปแม่ง เกมแม่งเสือกบั๊ก ว่า
แล้วรู้ไหมว่าตอนแรกที่เห็น ตัวเป็นคนเดินอะเห็นยังไงเห็นแบบนี้ <laughs> ตาย บทสรุปก็คือลงไม่ผ่านนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มผลกันนะ เอ้ยปิดรูมนี้ นี่สูตร มีอะไรผ่านหน้าอย่างนี้ต้องคอมมอน เนี่ยบอกจะขำจนฟันหลุด โอ้โหไอ้สัตว์ ขำไหมเนี่ย ผลที่ได้ เป็นหมูกับผลช็อปเปอร์ ตีน
ชอบต่าง เอา นึกว่าหมู
โชคดี แล ใช้สูตร อ๋อ สูตรคือ
คอมมอนสี่ผล
โชคดี
คอมมอนสี่
เฮ้ย แลสองผล โอ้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 
ไม่ใช่ฝีมือกู ใครใช้ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห อุตส่าห์สับสุ่มแลสองผล ไอ้พวกง่างเอ้ยโชคดี โชคดีโชคดีโชคดี โชคดีก็ไม่โชคไม่ช่วยแล้วไอ้เหี้ย พอยพวกนั้นน่ะ
ดีกัน
ตีกันหาแม่งเหรอ โชคดี โอ้
เดี๋ยวที่มีพิษ
แล้วคุณกับผลแม่งผลแรกผลระเบิด ผลที่สองผลพระ ไม่หัวร้อนและ ผลที่สาม ผลที่ใครผลที่ ใครกินแล้วก็จะไม่รู้สึกดีเลย ไอ้เหี้ยตอนนี้กูหัวร้อนแล้ว กูขอร้องอย่า พี วี พี
ตายหนึ่ง
ง่ายๆคือถ้าฆ่ามันได้หมดทุกตัวแล้วแบบ คือถ้ามันออกมาจาก safe zone เมื่อไหร่คือมันตายเมื่อนั้นอะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นมันโคตรดี ออกจาก safe zone เมื่อไหร่คือตาย ออกจาก safe zone เท่ากับตายอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะโคตรดี แล้วสุ่มไม่ได้แล้ว
ปาก